อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะสั่งข้าวเหนียวนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ1กิโล900 รูปีไม่รวมค่าส่งนะคะ และขวัญขายอยู่ที่ปากีสถานนะคะ เพื่อนๆคนไหนจะเดินทางมาปากีสถานนะคะ ไม่ต้องหิ้วมาให้หนักนะคะ มาซื้อเอาที่นี่ก็ได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาฟังกันเลยนะคะ และเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะนั่นก็คือผู้หญิงปากีนะคะ หลังจากแต่งงานไปแล้วออกเรือนไปแล้วนะคะ ไม่มีสิทธิ์ออกความเห็น ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงอะไรใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูก หรือว่าเรื่องที่ผิดนะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้น ขวัญเข้าใจนะคะว่าการที่เราให้เกียรติสามีเราในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่เรื่องใด ๆ ก็ตามแต่คือให้สามีออกหน้ารับทุกเรื่องหมายถึงว่าอะเราให้เกียรติเขาแหละเพราะว่าเขาเป็นผู้นำเขาสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในทุกๆเรื่องให้เราได้ แต่บางทีเข้าใจไหมคะว่าผู้หญิงอะมันก็มีความคิดความอ่านความรู้สึกมีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็ควรจะเงียบดีกว่าไม่ต้องพูดนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ถูกเราควรมีสิทธิ์ไหมในการที่จะออกความคิดเห็นนะคะ ซึ่ง หลายๆคู่หลายๆคนที่แต่งงานไปแล้วเนี่ยคือสามีต้องแบบขวัญเข้าใจว่าเป็นช้างเท้าหน้า ซึ่งช้างเท้าหลังไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงออกความเห็นใดๆ บางทีมันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์นะ มันไม่ยุติธรรมมากเลยสำหรับผู้หญิงนะคะ แต่การที่ เราให้เกียรติกันมันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าไหม ซึ่งผู้หญิงที่นี่ถามว่า ถูกให้เกียรติจากฝ่ายชายไหมบอกเลยว่าน้อยมากนะคะ น้อยมาก คือสามีจะว่าอะไรจะสั่งแบบไหนจะพูดอะไร ผู้เป็นภรรยาก็ได้แต่ เอออตามแค่นั้น จะไม่มีสิทธิ์คัดค้าน จะไม่มีสิทธิ์ออกความเห็นใดๆ สามีว่าแบบไหนก็แบบนั้น สามีบอกไม่ก็คือไม่ สามีบอกทำก็คือทำ ทั้งๆที่รู้ว่ามันผิดก็ทำ ทุกคนขาขวัญมีความรู้สึกว่าแบบขวัญได้ยินได้ฟังมาเยอะมากนะคะ แต่คือเราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ แต่ขวัญอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าที่ขวัญเล่ามาเนี่ยมันเกิดจริงๆ มันมีจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ขวัญอยากจะให้ทุกคนตั้งสติก่อนแล้วก็บอกกับตัวเองนะคะว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ถูกฉันจะสู้ให้ถึงที่สุดเลย สู้จนหัวเด็ดตีนขาดก็จะสู้ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง มันเป็นความยุติธรรมสำหรับเรา แล้วมันเป็นเรื่องที่ถูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนาเรื่องอะไรใด ๆ ก็ตามแต่ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ถูก พูดค่ะเราต้องพูดถ้าเราไม่พูดเราก็จะไม่มีสิทธิ์พูดตลอดไปเพราะเขาก็จะข่มเราได้ตลอดเหมือนเราเป็นของตายเพราะฉะนั้นพูดนะคะถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ควรจะพูดมันออกไปที่ขวัญมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่านะคะคือขวัญมั่นใจแล้วว่าสาวๆหลายๆคนน่ะคือที่ยอมแต่งงานกับ คนต่างชาติที่ยอมแต่งงานกับผู้ชายมุสลิมที่ปากีนะคะก็เพราะรักแหละนะคะก็เพราะว่ารักเขาอยากมาดูแลเขาทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่ได้รวยอะไรเลยทั้งๆที่รู้ว่าเขาฐานะปานกลางฐานะธรรมดามากเลี้ยงดูเราคือเลี้ยงได้แหละแต่คือแบบถ้าจะให้เราแบบอยู่สุขสบายเลยเนี่ยคือมันน้อยคนมากที่จะเจอแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะเราต้องรับมือมันให้ได้นะคะเพราะว่า นะคะผู้ชายที่เนี่ยคือเขาให้สิทธิ์ในความเป็นผู้นำกับตัวเองคือเต็มร้อยเลยคือไม่สามารถแบบ จะลดลงมา 90-80 คือลดไม่ได้เลยคือมันเหมือนแบบถ้าเกิดว่าเราไปหักก็เหมือนเราไปหักหน้าสามีเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าแบบความคิดเรามันดีกว่าเก่งกว่ามันเจ๋งกว่าเราเข้าใจทุกอย่างดีกว่าเขาเราคือเรารู้ทุกอย่างมากกว่าเขาอะไรประมาณนั้นแล้วมันก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกว่าเขาน่ะด้อยค่าเขาไม่สามารถเป็นผู้นำได้เขาไม่สามารถที่จะดูแลเราได้ในเรื่องของความคิดเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องอธิบายเขาก่อนนะคะไม่ใช่ว่าแบบฮักดิบไหมพี่น้องแบบโผงผางเข้าไปแบบคือเอาง่ายๆว่าเรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบว่าความคิดของฉันต้องถูกเสมออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เสียบเข้าไปเลยอย่างเงี้ยแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะเราต้องมีวิธีของเราเพราะฉะนั้นนะคะคือผู้ชายบางคนเนี่ยมันก็จะประมาณว่าแบบคือ ยอมไม่ได้อะยอมให้ผู้หญิงมาแบบแสดงความคิดเห็นต่อหน้าตัวเองไม่ได้คือไม่ยอมรับไม่เปิดใจยอมรับนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องดูด้วยนะคะว่าเราเนี่ยควรจะเริ่มพูดจากตรงไหนควรจะเริ่มพูดยังไงให้เขาเข้าใจนะคะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยคืออยากจะพูดอะไรก็พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูสถานการณ์ก่อนนะคะขวัญถึงอยากจะมาฝากถึงสาวๆเนาะที่แบบมาแต่งงานกับ หนุ่มปากีนะคะที่ได้สามีเป็นคนมุสลิมปากีนะคะนะคือบางทีน่ะเราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเป็นยังไงขนาดว่าคนพูดภาษาเดียวกันเรายังเข้าใจยากเลยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนละภาษาคือจะยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็นะคะขวัญก็อยากจะให้มัน ทุกคนน่ะที่มานะคะอยากจะให้ ไปด้วยกันได้อยากจะให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะสิทธิ์ของเธอฉันให้เธอครึ่งนึงนะสิทธิ์ของฉันก็คือครึ่งนึงนะเหมือนแบบเวลาเรากินข้าวเราก็ยังกินคนละอย่างเพราะฉะนั้นเธอ50เธอกับฉันคือ 50-50 นะคือคนละครึ่งทางเอาง่ายๆนะคะให้เข้าใจง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงถ้าเป็นสิ่งที่ดีก็ออกความคิดเห็นได้สามารถให้กำลังใจสามีได้ขวัญจะบอกง่ายๆแบบนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครที่แบบคือไม่กล้าออกความคิดเห็นน่ะไม่กล้าพูด ในสิ่งที่มันถูกต้องกับสามีขวัญมีเคล็ดลับนะเดี๋ยวขวัญบอก เพราะว่าขวัญเนี่ยก็ใช้ประจำเลยนะคะ ขวัญน่ะจะไม่แบบแสดงความคิดเห็นที่มันแบบไปตัดบทเขา ไม่แสดงความคิดเห็นที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาด้อย ไม่แสดงความคิดเห็นที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาความเป็นผู้นำของเขามันไม่มีประโยชน์นะคะ ขวัญก็จะใช้นะคะ ขวัญก็จะใช้ประมาณว่าแนะนำนะคะ ขวัญจะแนะนำเอาแบบนี้ดีไหม เธอว่ามันดีไหม สมมุติว่าเธอทำแบบนี้ดีไหม ฉันว่ามันโอเคนะ แต่ว่าถ้าเธอว่ามันไม่โอเค เธอก็ลองเสนอมาซิว่าแบบของเธอกับของฉันมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย คือขวัญจะให้คำแนะนำซะมากกว่านะคะ คือจะไม่แบบเอาความคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่นะคะ จะเอามาเปรียบเทียบกันว่าความคิดเห็นของฉันกับของเธอ เธอว่าอันไหนมันดี เธอลองเอาไปคิดดูนะ ถ้าเกิดว่าของฉันไม่ดีก็ไม่เป็นไร เธอก็เอาความคิดของเธอก็ได้ ขวัญจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรานะคะ ให้ความคิดเห็นเขาประมาณว่าแบบเป็นแนวอะไรอย่างเงี้ย เป็นแนวทางแนะนำอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไปด้วยกันได้ เอาแนวทางที่เราแนะนำกันน่ะ คือความคิดเห็นตรงนั้นน่ะ เอามาเปลี่ยนเป็นแนวคิดว่า อะเธอจะเอาแบบไหน แบบฉันหรือว่าแบบเธอก็แล้วแต่เธอนะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนออกแนวประมาณว่าฉันให้กำลังใจเธออะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเข้าใจไหม คือประมาณว่าถ้าเกิดว่าแบบสามีแบบเจอเรื่องนอกบ้านมาเยอะแล้ว แล้วแบบมาเจอเรื่องในบ้านแบบภรรยาก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย คือมันสุดนะ ขวัญเข้าใจความรู้สึกของผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาเราจะพูดเราจะให้ความคิดเห็นอะไรออกไปเนี่ย อย่าไปตัดบทเขานะคะ เราต้องแบบหาทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ให้กับเขา ให้ข้อคิดที่ดีกับเขานะคะ ให้กำลังใจ พูดให้กำลังใจเขาไปเลยว่า อ๋อ เธอแบบโน้นแบบนี้แบบนั้นนะ มันดีอย่างนั้น มันดีอย่างนี้ ดีอย่างโน้นนะ นี่คือการให้กำลังใจก็เป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ที่มันจะทำให้ผู้ชายอ่ะเขาลดอีโก้ความเป็นผู้นำของเขาลง ลด สิทธิที่เขาจะ ให้กับเรา สิทธิ์หมายถึงว่าลดความเป็นผู้นำของเขาลง ให้เรามีสิทธิ์ในการออกเสียงออกความคิดเห็น เพื่อที่จะช่วยเขาแนะแนวเขาว่าควรจะไปทางไหน มันก็คือการให้กำลังใจที่จะให้สามีเราอะอ๋อมีกำลังขึ้นมาว่าอ๋อมันแบบนี้นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือการให้กำลังใจการให้คำแนะนำที่ดี มันเป็นสิ่งที่ทำให้สามีของเราอะ ลดความเป็นผู้นำลง ลดความเป็นอีโก้ลง แล้วเราก็จะแบบมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะพูดกับเขาโดยที่ครั้งต่อไปเขาจะถามเราทันทีว่า เธอฉันมีเรื่องนี้มา ฉันมีปัญหานี้มา เพราะว่าเธอให้คำปรึกษาฉันครั้งที่แล้ว ฉันเอาความคิดเห็นของเธอไปแก้ไขแล้วมันใช้ได้ มันผ่าน ฉันก็เลยอยากให้เธอแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ให้ฉันหน่อย จะได้ไหม เห็นไหม ถ้าเกิดว่าครั้งแรกผ่านไปแล้วครั้งที่สอง เขาจะกลับมาหาเราอีก เขาจะถามเราอีก เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีในการรับมือนะคะ และผู้หญิงที่นี่นะคะ ที่ขวัญเล่าให้ฟังข้างต้นที่เขาไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นใดๆ คือขวัญก็ไม่รู้ว่าเขาใช้กลยุทธ์ไหนนะคะ มารยาหญิง108 พันเก้าแบบไหนที่เขาจะไปสยบสามีนะคะ แต่อันนี้ก็คือสำหรับขวัญเนาะ ขวัญก็อยากจะให้ทุกคนเอาไปใช้ดูนะคะ ว่ามันจะเห็นผลแบบไหน แต่สำหรับขวัญนะมันเห็นผลนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนที่แต่งงานนะก็คือแบบขวัญก็เป็นคนที่ใจร้อนเหมือนกัน คือร้อนแบบร้อนมาร้อนกลับ พอไปไปมาๆก็คือแบบขวัญก็คิดหาวิธีที่จะทำยังไงเราจะอยู่ด้วยกันได้นานๆ ทำยังไงเราจะได้เข้าใจกันนานๆนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นเลยเนี่ย มันก็แย่อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเรารู้วิธีที่จะรับมือในการให้ความคิดเห็นเขา ในการที่จะมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นออกเสียง ในการพูดคุยเรื่องต่างๆกับสามีเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น ไปทำตามกันดูนะคะ ที่ขวัญบอกมานะคะ ถ้าใครนะคะไปทำมาแล้วได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ และขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครที่เข้ามารับฟังคลิปวิดีโอขวัญจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ หรือว่าใครจะมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามมาส่วนตัวก็สามารถ add Facebook มาได้นะคะ ลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ